เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกก็แบบเห็นการเติบโตของคานิว่าแล้วก็ทั้ง
ค่ะ
คุณเมิร์แล้วก็คุณเอิญก็ยินดีกับเขาที่แบบวันนี้แบบคนมาติดตามคานิว่าเยอะมากขนาดนี้ครับ
เรายืนเป็นหลักเลย หัวเรือใหญ่
เราปัก
เราปัก
สมอไว้แล้ว
นี่แต่วันนี้ไม่ยืนคนเดียวมีน้องมาด้วย
ใช่มีน้องๆบัสมา 12 คนก็ดีใจ
กลมกลืนนะคะเมื่อกี้บนเวที
ผมว่าจริงๆตะกี้กลืนอยู่
คือเลยเหรอคะ
กลืนผมเข้าไปเถอะครับ
เอาเมื่อกี้เห็นคุณจะท่องแฟนๆว่าเป็นแบบพี่ยงแล้วต้องเป็นคุณเลยนะ
ใช่
ก็เมื่อกี้ไงแบบเป็นพี่ยงแล้วก็เป็นแบบไม่เจ็บ
ก็ถ้าไล่ตามอาวุโสก็เถียงไม่ได้ครับ
อ๋อ
อ่า
ไม่แต่เราดูเด็กสุดอยู่นะตอนยืนกับน้องๆอ่ะ
ใช่ไหมผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อันนี้เชื่อ
<laughs> เชื่ออยู่แล้วครับ <laughs> เชื่ออยู่แล้ว
บางทีเราต้องลองดู
ทำท่าแมวหน่อยทำท่าแมวที่น้องเขาทำอ่ะ
<laughs> ไง
ต้องมีท่านี้แมวแมว
โอ้แม่พี่ถูกแล้วเนี่ย
อายุ18 19ป่ะ
น้องปอมาเอง
เต้นไหวไหมคะเต้นไหวไหมคะ
อะไรนะฮะ
เต้นไหวไหม
ไม่ค่อยแล้วครับ <laughs> เอวยังได้อยู่แต่ว่า
เอวยังได้อยู่ไหม
เออ
หลังไม่ค่อยได้แล้ว
เอาเป็นว่าฝากคานิว่าหน่อยค่ะนี่
ครับผมก็ฝากคานิว่าด้วยครับก็ตอนนี้ <laughs> มีหลายสูตร อะไรครับเนี่ยจู่ๆก็เข้าเฉย ครับฝากคานิว่าด้วยนะคะตอนนี้ก็มีหลายสูตรที่แบบเขาออกมาใหม่แล้วก็มีตอนนี้มีอาหารสุนัขด้วยให้คน เลี้ยงสุนัขมาใช้คานิว่าได้เหมือนกันนะครับผมและตอนนี้ก็ปีนี้เราก็จัดยิ่งใหญ่ใหญ่โตเราเอาน้องๆบัส 12 คนมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็น้องๆทุกคนก็เป็นน้องๆที่รักสัตว์กันเช่นกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับเราคำนึงถึงคุณภาพจริงๆแล้วก็อยากจะให้สัตว์เลี้ยงแบบสุขภาพดีจริงๆก็ยังไง สูตรไหนเหมาะกับสัตว์เลี้ยงคุณก็มาลองดูกันครับผมคานิว่าครับ
โอ้ เลอะเลอะสมแล้วสมตรงแล้ว4 ปีอ่ะ
ตะกี้พูดคือไม่ได้คิดเลยนะคือออกมาจากแบบไม่ได้สมองนะแต่นี่
ใจ
เนี่ยดูผมดูสิ
อ่าล่าสุด
เข้าเรื่อง ที่มาวันนี้ก็อยาก
ครับผม
ถึงเจ้าพ่อแล้วเหรอ
จะมาขอเลข
อ๋อ
ได้ข่าวว่าให้เลขเด็ด เนี่ยมาวันนี้เพื่อวัน เลขเลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดผมบอกไปแล้วผมไปซื้อด้วย มักจะไม่ถูก
อ่า
ก็ไม่ต้องซื้อสิ
เอ้า ไม่กะให้ผมได้เงินหน่อยหรือไงครับ
ก็เธอพูดเองว่าถ้าเธอซื้อด้วยจะไม่ถูกก็เธอก็ต้องซื้อไง
มันต้องเว้นไปก่อนใครจะมีเลขทุกเดือนไม่เป็นไปไม่ได้หรอกพี่
แต่เซอร์ไพรส์ไหมคะเลขงวดที่ผ่านมามัน
เซอร์ไพรส์จริงๆ แล้วคือจริงๆแล้วคือผมให้เลขทะเบียนไปใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วคือมัน คือใจอะคิดว่าเออไม่ถูกหรอก เพราะว่าไม่ใช่เป็นทะเบียนที่แบบรอเราได้เป็นทะเบียนที่ซื้อ แต่ว่ามันไม่ได้แบบมาเพราะแบบเอ้ยดวงเราเหมาะกับเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่ามันไม่น่าหรอกมั้ง
อ่า
แล้วพอได้ ก็หายไปเลยคนที่ได้อะ
เขาไม่แบ่งเหรอ
ไม่แบ่งเลยใช่ผมไปทวงใน X แล้วนะ
โอ้ย
ว่าแบบใครได้ก็มาแบ่งคนละเปอร์เซ็นต์2% รวมรวมกันก็น่าจะเยอะอยู่อะไรเงี้ย
คืองวดนี้ก็เลยไม่ให้เพราะกลัว
เราแอบกักหรือเปล่า
เก็บไว้คนเดียว
อ่า
เนี่ยกัก
เก็บไว้คนเดียว
แล้วถ้าถูกจะโพสต์ไหมคะโพสต์หน่อย
อะไรนะฮะ
ถ้าถูกโพสต์ไหม
ถ้าถูก
ไม่ได้เดี๋ยวมีคนขอแบ่ง
อ่า
<laughs> ไม่ผมเป็นคนไม่ซื้อ ซื้อเล่นไม่เป็นดูไม่เป็นไม่รู้แบบ
ถูกไม่เป็น
ออกวันไหนอะไรเงี้ยครับ
ลอตเตอรี่ไงลูกลอตเตอรี่
ใช่ใช่เล่นไม่เป็นจริงๆ
เคยไหมเคยพี่เจเคยซื้อแล้วแบบพี่นี่ไหม
เคยซื้อครับเคยซื้อแต่ว่า
อืม
พอรู้ทีไรประกาศไปแล้วทุกที แบบเลยวันไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่า
อ๋อ
อ่า
เขาหวยออกวันไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ๋อ
ก็คือ
แล้วเคยถูกไหมคะ
ไม่เคย เคยแต่แบบบอกเลขคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ถูกอะไรเงี้ยเคย
ไม่เคยมีเลข
อ๋อ
คุณแม่คุณพ่อดีใจแบบถูกหวยอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจว่าเลขท้ายสองตัวแล้วสลับแล้วยังไงต่องง
อ๋อถ้าสลับไม่ใช่แหละ แต่ว่า
สลับ
ไม่ได้แต่ว่า
สลับไม่ได้ สลับอ่ะ
ไม่
สลับอ่ะ
ใช่พี่เจตหมายถึงว่าพี่เจตบอกแล้วพ่อแม่ก็เลยลอง
เอออย่าง นี้
เออไปสลับเลขเอง
ไปซื้อลอตเตอรี่สลับเอง
ใช่ใช่
อ๋อ ใช่ไหมเออคือเราได้เลขมาแล้วก็พ่อแม่ก็ไปสลับเองแล้วก็ถูกใช่ไหมใช่ไหม
อ๋ออ่ะ
ใช่ไหมจะอธิบาย
เออ
ใช่สิใช่ไหม
อย่างนี้เนาะ แล้วพอพ่อแม่ได้เลขไป
อ๋ออันนั้นเป็น MRT เหรอ
ไม่ได้ ไม่สนับสนุนอันนั้นน่ะ
ฮะ
ไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ผมกับแม่ซื้อแล้วสลับใบกัน
เออ
เออแล้วแม่ถูกของผม
เออ
ใช่เราก็เลยไม่รู้ไงว่าเอ้ยสลับอะไรไงงง
อ๋อ
ใช่ก็เลยเล่นไม่เป็นใช่
เออ
งงงงง
แต่ว่าแฟนๆมาขอเยอะไหมคะพอหลังจากที่มีคนถูก
ใช่ใช่หลังจากที่ถูกว่ามีอีเวนต์อีกวันหนึ่งเขาก็จะมาขอเลขกันครับ
เออแล้วให้ไปปะ
ใช่ ก็ไม่ได้ให้เพราะว่าไม่รู้จะเอาเลขอะไรให้แล้ว
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นก็แบบก็เลขทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยครับคือทะเบียนรถมันก็มีอันเดียวจู่ๆจะมาเปลี่ยนอีกก็ไม่ใช่
พี่เจเราซื้อรถใหม่ แล้วเอาเลขมาให้ ยังทันอยู่วันนี้วันที่ 11
ก็เอาเงิน ที่ถูกหวยกันนะมาให้ผมเดี๋ยวผมไปซื้อรถใหม่แล้วถ้าทะเบียนออกปั๊บเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง
เออ แต่คนหลายคนก็เลยบอกว่าตั้งสำนักได้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยววันไหนเดินผ่านๆลองมาขูดขาดูครับ
นี
เผื่อจะมีเลขออก
่ แล้วจะเจออะไรคุณขา ได้เลือด อ่ะก็คือ
ครับ
เจ็ดหล่อจัง
อะไรวันนี้พี่มาถามผมเรื่องหวยอย่างเดียวเลย
แต่ขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหมอ่ะ
จริงจริงอยากรู้ พอเห็นแล้วแบบโอ้โหต้องรู้
เอางี้อยากลองท้าทายคุณเจตค่ะขอสองตัวได้ไหมคะ
เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ
สองตัว
สองตัวเอาเนี้ยวันนี้จะมาท้าทายว่าคุณนี่คือ
นี่ที่เจอหน้ากันเพราะว่าจะมาขอเลขเลยนะ
โหไม่ได้เตรียมมาด้วยดิ
ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียมเอาแบบที่อยากบอกมาเลย
เรียว
เดียวเลยเราจะมาลองท้าทายระบบดู
เครียดนะน่ะดูเครียด
12
เออ ลองดู
ไม่คิดอะไรไม่ออกบัสมี12คน
นับตัวเองเอาไม่แน่นะ
จริงๆครับผม
ลองดู
ได้
พี่เจตค่ะ
ใช่ ครับ
ช่วงนี้คือเราออกงานหนักนู่นนี่นั่นเลยเราดูแลตัวเองไงคะ ดูแบบไปสักรุ่นอยู่เลย
ก็ผมพยายามจะกินอะไรดีๆครับแล้วก็นอนให้เพียงพออะไรเงี้ย
กินน้ำมาแล้วไปแก้ว
กินน้ำวันละแปด
กินน้ำวันละ8 ชั่วโมง
แกลลอน พูดเรื่อย
ไปเรื่อยเนาะไปเรื่อยเออ
ไม่ผมก็ถ้ามีเวลานอนก็นอนแหละครับเพราะว่าช่วงนี้แบบที่หนักอ่ะน่าจะเป็นถ่ายซีรีส์มากกว่า แล้วก็ที่หนักกว่าถ่ายซีรีส์คือตีกอล์ฟ แต่ตีกอล์ฟมันเลิกไม่ได้ก็เลยต้อง หาเวลานอนกันครับผม
จริงๆมันเลิกได้นะคะ
ไม่ผมไม่
เพราะว่า
เห็นทางเลย
อย่างช่วงที่เราเจ็บเรายังเลิกได้เลยเราก็เลิกได้นะ
อันนั้นมันเจ็บเป็นเหตุสุดวิสัยครับเราก็ต้องแบบพักแต่ว่าผมถือว่าการตีกอล์ฟมันเป็นอะไรที่ทำให้เราพักผ่อนผ่อนคลายสบายใจ ใช่
แต่ตอนนี้ก็
ก็ พรีเซนเตอร์กับก็จ้างได้
เข้าได้นะ
เฮ้ย
ยินดีเลย
ชอบมาก
สุดๆอุปกรณ์อะไรที่แบบอยากจะเข้ามาเลยครับ
เออเข้ามาเลยแล้วลงในสายเลือดเลยเหรอ
ก็จริงๆสายเลือดต่อมาจากพ่อไงคุณพ่อเป็นโปร
เออ
ตีกอล์ฟเป็นโปร
รู้เลย
แล้วเขาก็แบบรอว่าสักวันหนึ่งลูกจะตีกอล์ฟ แล้วพอลูกตีกอล์ฟเขาก็เราก็มีเรื่องคุยกับพ่อมากขึ้นครอบครัวก็แบบมีอะไรคุยกันมาก
เคยได้ไปออกรอบกับพ่อบ้าง
เฮ้ยบ่อยครับบ่อยใช่บ่อย
ใครเก่ง
พ่อเก่งกว่า ทุกวันนี้ก็ยังเก่งกว่าอยู่
อ่าฮะมีพ่อมีสอนแบบบอกทริคไหม
ใช่ ตียังไงก็ไม่ถึงพ่อพ่อตีไกลกว่า
แล้วก็เราจะมาเป็นดาราจริงๆพ่อเคยแบบว่าอยากให้เราเป็นแบบ นักกอล์ฟนะอืม
เด็กๆใช่ไหมครับ ก็เด็กๆลูกทุกคนจะโดนจับเรียนจับไปซ้อมกอล์ฟหมดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เขาก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นนักกอล์ฟเพราะว่าตัวเขาอะไม่ได้เป็นนักกอล์ฟแต่ว่าเขามาเป็นโปรตอนโตอารมณ์ประมาณว่า พอเขาวัยรุ่นพอแบบ30กว่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาตีกอล์ฟแล้วเขาก็ชอบเหมือนเราชอบเงี้ยแหละครับแล้วเขาก็แค่แบบท้าทายตัวเองไป turn pro แล้วมันก็ติดอะไรเงี้ย
เรา
ตอนเดี๋ยว
เราเอาไบเบิลไปเป็นลูกศิษย์พ่อไหมล่ะเพราะว่าน้องยังตีไม่ค่อยเก่ง
เขามีโปรของเขาอยู่ใช่คุณพ่อผมเขาเป็นโปรแข่งไงเขาไม่ได้เป็นโปรสอน
อ๋อ ตอนนี้พ่อยังแข่งอยู่
ใช่ มีบ้างครับมีบ้างใช่ก็เป็นแบบ activity เขาก็มีความสุข
อ่ะพี่เจ
อ่ะ
ครับ
เห็นแล้ววีนขนส่งยังไงได้ของหรือยัง
อ่าเออ
วินขนส่ง
ยังวีนขนส่งค่ะ
อ๋อ
ได้แล้วอีกวันหนึ่งได้เลย
จริงเหรอ
ใช่
แบบพี่วีนนะ
เนี่ย คือเรารอนานแค่ไหนก่อนที่เราจะโพสต์
ยังไง
อุ้ย อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ใช่ใช่ คือไม่หรอกมันเป็นของที่พี่ผมส่งมาจากอเมริกาแล้วผมกลัวหายแล้วผมติดต่อแล้วมันติดต่อไม่ได้หมายถึงว่าติดต่อแล้วก็ไม่มีอะไรอัปเดตอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราลองทางนี้ดูวะ
อ่า
ไม่แปลว่าจริงๆคือลองมาหลายหลายทางก่อนที่จะโพสต์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลองหลายทางแล้วครับใช่แต่ว่าพอเออปุ๊บอีกวันหนึ่งได้เลย
เร็วสุด
เร็วเลยใช่ตอนแรกจริงๆวันนั้นจะไปหาที่โกดังจริงๆนะ
คือตอนที่เราโพสต์ว่าแบบโกดังอยู่ไหนคือเราจะไป
จะไปจริงๆใช่ครับจะไปจริงจะไปคุยคุยคุยกอง
จะไปคุยเองเลยเหรอ
ใช่กองพัสดุเลยอ่ะ
แสดงว่าเขาเป็น
ไม่แล้วตอนแรกเขา ไม่แปล แล้วตอนแรกที่เราติดต่อเขาไปอะว่าแบบเอ้ยเรายังไม่ได้ของนะของมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราได้รับการตอบรับจากเขามายังไง
ก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวตามให้อะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่ได้อัปเดตเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเยอะหรืออะไรยังไงเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
อ่าอ่า
เราก็ต้องใช้วิธีอื่นอะไรเงี้ยครับ
อ่าก็คือลองโพสต์ดู
ใช่ ก็เลยลองดู
เพราะว่าคนที่โกดังอาจจะไม่รู้จักเจษเจษฎ์พิพัฒน์
เป็นไปได้
อ่
เออ
หรือเขา
า
แต่ถ้ารู้จัก
อาจจะไม่เล่น X ก็ได้
เออ
หรือเขาอาจจะแบบ
อ๋อเขาเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ใช่คือมันไม่ใช่อะไรหรอกมันแค่แบบเราอยากคือผมอยากรู้ที่โกดัง เพราะผมไป
อ่า
search เน็ตมาแล้ว เขาบอกว่าเออถ้าเกิดว่าตามแล้วมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วเขาไม่โทรกลับมา คุณบุกไปที่โกดังเลย
อ่าอ่า
ในพี่กู Google เขาบอกว่าอย่างนั้น
พี่กูบอก
ผมก็เลย หาที่โกดังไม่เจอสักทีก็เลยให้แฟนๆช่วยหาที่โกดัง
แล้วหาเจอปะ
อ๋อ
เจอ
นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกของเราเลยไหมคะ
แต่
ครั้งแรกครับแต่ไม่เคยแต่ไม่ได้ไป
เออกำลังจะบอกว่าแต่ไม่ได้ไปใช่ไหม
แต่มันได้ของมาก่อนไงถ้าไม่ได้ของเราอาจจะไป
ก็ถือว่าเขาโชค
แล้วเขาติดต่อกลับมาไหมพอ
ไม่มีอ่ะไม่
ได้ของแล้วก็คืออ่ะเขาก็ส่งให้เราปกติ
เขาก็ส่งมาให้เลยใช่
เห็นถ้าเขารู้ว่าเป็นเจดแล้วเขาจะไม่กล้าลืมเลย
เออ
เป็นไม้กอล์ฟ
อ๋อ
มันเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเราด้วย
ดูร้านเลย
เป็นใช่
เออ
<laughs> ที่
เป็น ของรักเลยเนาะ
ไม่ ใช่แล้วเขาส่งพี่ส่งมาจากอเมริกาแบบมันขึ้นลงขึ้นเรือมาแล้วก็กลัวว่าแบบมันจะหายมันจะ
ค่ะ หาย
ชำรุดถ้าทิ้งไว้นานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อตอนเขาไปแฟนๆก็แบบว่าช่วยกันว่าแบบเออต้องทำยังไง
แฟนๆก็ช่วยหาโกดังเพิ่งรู้ว่าเป็นแฟนเป็นแฟนคลับเป็นนักสืบก็วันนี้แหละ
อ่ะเพิ่งรู้
เพิ่งรู้ใช่ไม่คิดว่าจะหาที่เจอก็เจอจริงๆเจอภายใน5 นาที
จริงๆคุณอาจจะไม่ต้องเขาเรียกนะ search ใน Google ก็ได้แค่คุณเข้าไปใน X แล้วบอกแฟนๆคุณ
ก็นี่ไง
ใช่ครับ
แฟนๆคุณก็จะทำให้คุณได้ทุกอย่าง
ก็นี่ไง ก็นี่ไง
หลังจากนี้ผมหาอะไรไม่เจอหรือว่าผมสงสัยอะไรผมไปถามแฟนคลับดีกว่า
อ๋อ ไม่ต้องพึ่งอากูละ
อากูก็เดี๋ยวลองอากูก่อนถ้าอากูไม่ได้ก็เดี๋ยวไปแฟนคลับ
อ่า
แล้วพอได้มานี่ก็คือของโอเคดีไม่มีชำรุด
โอเคดีครับโอเคดีปลอดภัยดีครับ
โอเคนะคะ
โอเคครับไม่ใช่พี่โอเคนะครับ
โอเค
<laughs> ถามผมโอเคไหม
โอเคนะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ